สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MotorMotive แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบความแรงดีไซน์ล้ำและข้อมูลแน่นแน่นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากเราช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับโลกของยานยนต์รุ่นใหม่ๆในมอเตอร์ไซค์
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MotorMotive วันนี้ MotorMotive ขอพาเพื่อนๆมาชมหนึ่งในรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่กำลังจะเปิดตัว
Street Fighter ที่ทุกคนรอคอย กับการเปิดตัวล่าสุดของ KTM Duke
รวมถึงเทคโนโลยีและดีไซน์ล้ำสมัยที่จะมาสร้างความตื่นเต้นให้กับซึ่งต้องบอกเลยว่าค่าย KTM จากออสเตรียได้ยกระดับเจ้ายุค
390 รุ่นปี 2026 สายความเร็ว วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งใน sport bike ที่หลายคนรอคอย Yamaha R3 รุ่นปี
390 ขึ้นไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีอัปเกรดและสมรรถนะที่น่าตื่นตาตื่นใจ
2026 ซึ่งมาพร้อมการปรับโฉมใหม่ทั้งด้านดีไซน์
KTM Duke 390 เทคโนโลยีที่จะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่แรกเห็น
สมรรถนะและถือเป็นโมเดลระดับกลางที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน
ด้วยบุคลิกของรถที่เน้นสปอร์ตที่ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ขับขี่ทั้งมือใหม่และมือโปร
Yamaha R3 เป็นรถความสนุกในการขับขี่ น้ำหนักเบาและสไตล์ดุดันในรุ่นปี 2026 นี้ KTM ยังคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้แต่เพิ่มเติมด้วยความล้ำสมัยและเทคโนโลยีใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้มือใหม่และมือเก่า
ด้วย character ที่ขี่ง่ายน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่ดุดันซึ่งในรุ่นปี 2026 นี้ยามาฮ่าได้ทำการปรับปรุงใหม่หมดลายจุดเริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่มีเส้นสายเฉียบคมมากขึ้น
เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ KTM Duke 390
ได้แรง บันดาลใจจากรุ่นพี่ในตระกูล R Series อย่าง R7 และ R1 โดยเฉพาะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างชัดเจนพร้อมดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำสมัย
2026 มาในโทนสีใหม่สุดดุดันสีดำด้านตัดกับส้มสว่างอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ KTM โดยใช้โครงถัก trellis frame สีส้มที่โชว์ให้เห็นเด่นชัดผสานเข้ากับ fairing โทนฟ้าขาวที่เป็นเอกลักษณ์
สีที่เราเห็นวันนี้คือโทนเฉียบคมและไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นอาวุธมากขึ้น
ทำให้ R3 2026 ดูโดดเด่นและหรูหราในเวลาเดียวกัน
ถังน้ำมันถูกออกแบบใหม่ให้มีความกระชับและรับกับสรีระผู้ขับขี่มากขึ้น
งานสีเคลือบเงาคุณภาพสูงช่วยให้รถดูแพงขึ้นมาก และในห้องโชว์รูมสุดหรูที่จัดแสดงนั้น
ความจุอยู่ที่ประมาณ 13.4 ลิตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองและทริปสั้นๆ
ยิ่งทำให้ความสวยงามของตัวรถเด่นชัดขึ้นอย่างไม่มีที่ติ
โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยตัวเบาะนั่งถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มขึ้นเล็กน้อยและยังคงความสปริงขนาด
ด้านเครื่องยนต์ Yamaha R3 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 2 สูบปอร์ต โดยตำแหน่งการนั่งยังคงเน้นความคล่องตัวในการโค้งและเปลี่ยนทิศทาง
321 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้การตอบสนองคันเร่งดีขึ้น
มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้าง KTM Duke 390
โดยกำลังสูงสุด อยู่ที่ประมาณ 42 แรงม้าที่ 116 ใช้เครื่องยนต์
202 750 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดราว
1 สูบขนาด 399 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำที่กำลังสูงสุดประมาณ 45 แรงม้าซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับ
29.5 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Assist and เดียว
เครื่องยนต์สูบ slipper clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นและลดแรงกระชากที่นุ่มนวลขึ้นในรอบต่ำ
โดยตัวเครื่องได้ถูกปรับแต่งให้มีการตอบสนองเวลาลดเกียร์ ในเรื่องของเฟรมและระบบกันสะเทือน Yamaha ใช้เฟรมแบบ
และระเบิดพลังได้อย่างเร้าใจในรอบสูง
Diamond Frame ที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา
พร้อมเกียร์ 6 สปีดที่มาพร้อม slipper คลัตช์ช่วยลดแรงกระชากเมื่อเปลี่ยนเกียร์ลงกระทัน
ด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ upside down จาก KYB ขนาด 37 มิลลิเมตร
หัน และเสริมความปลอดภัยในขณะขับขี่
ที่ช่วยให้การควบคุมแม่นยำขึ้นส่วนด้านหลัง TFT แบบสีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพแสงสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและควบคุมการใช้งานต่างๆได้ผ่านสมาร์ทโฟนแทนรวมถึงสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือหน้าจอแสดงผลเป็นโช้คเดี่ยว monoshock ที่ปรับความโหลดได้ทำให้สามารถปรับให้เหมาะกับสไตล์การขี่หรือสภาพถนนได้อย่างง่ายดาย ระบบเบรกก็จัดเต็มโดยด้านหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 298 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2ลูกสูบและด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตร
ทั้งโหมด Street และโหมด Rain ที่จะปรับการตอบสนองของคันเร่งและระบบช่วยเหลืออัตโนมัติให้เหมาะสมกับสภาพถนน
มาพร้อมระบบ ABS
ที่ทำงานทั้งล้อหน้าและหลังเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถ
ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คหัวกลับจาก WP Apex ขนาด 43 มิลลิเมตรปรับได้หลายระดับพร้อมกันสะเทือนหลังแบบ
แม้ในสภาพถนนลื่น นอกจากนี้ Yamaha R3 2026 ยังมาพร้อมในการขับขี่และตอบสนองได้ดีเยี่ยมเมื่อขับบนถนนที่มีความขรุขระ
monoshock ซึ่งให้ความมั่นคงหน้าจอแสดงผลแบบ TFT สีเต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนขับเร็วในโค้งระบบเบรกยังคงใช้ของดิซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือ Brembo โดยมีจานเบรกขนาด 320 มิลลิเมตรด้านหน้า
หรือผ่านแอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect เพื่อดูข้อมูลการขี่การแจ้งเตือนและแม้กระทั่งเช็คสถานะของรถได้แบบด้านหน้าและ
ฟีเจอร์นี้ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกใกล้ชิดกับรถมากขึ้น
230 มิลลิเมตรด้านหลังพร้อมระบบ ABS 2 ช่องทางจาก Bosch ที่สามารถปิดระบบได้เมื่อเข้าสู่โหม
และเป็นการยกระดับประสบการณ์การขี่
เสียงท่อถูกปรับให้มี character เฉพาะ
ระบบ traction control ก็มีมาให้เช่นกันช่วยควบคุมล้อไม่ให้ลื่นไถลเมื่อต้องเจอสภาพถนนลื่นหรือฝนตก
ให้ความรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจและระบบช่วงล่างการออกแบบยังใส่ใจในเรื่องของแอโรไดนามิก
นอกจากสมรรถนะแล้วก็ซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมแม้จะขี่ผ่านถนนที่ไม่เรียบ
ด้วยแฟริงด้านข้างที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น
สำหรับคนที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่ขี่ง่าย
พร้อมทั้งป้องกันลมปะทะในขณะขับขี่ให้ความเร็วสูง
น้ำหนักเบาแต่ก็ให้ความรู้สึกดุดันยามาฮ่า R3 2026 ถือว่าเป็นให้เลือกแต่งเพิ่มเติมจากศูนย์ได้อีกด้วย
และยังมีชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์ตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างมาก เพราะนอกจากดีไซน์ที่โดดเด่นแล้ว
มิติของตัวรถนั้นยังมีเทคโนโลยีที่สั้นพอเหมาะ
ยังมีเทคโนโลยีครบครันและสมรรถนะที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและทางไกล
ทำให้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำและคล่องตัว
เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและบนทางโค้งต่างจังหวัดอย่างมาก
ในมุมของราคานั้นแม้ยามาฮ่ายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ
ความสูงของบอดี้ที่ประมาณ
แต่คาดว่าราคาจะอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงซึ่งเหมาะกับผู้ขับที่มีส่วนสูงตั้งแต่ 100 เนื่องจากการอัปเกรดขึ้นไป
830 มิลลิเมตรกับรุ่นก่อนหน้า อาจมีการปรับเพิ่มเล็กน้อยเนื่องจากการอัปเกรดอุปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ๆแต่ก็ยังถือว่าคุ้มค่าสำหรับสิ่งที่คุณได้รับ
สำหรับการขับขี่จริง KTM Duke 390
2026 เป็นความรู้สึกกระชับมั่นคงและพละกำลังแบบต่อเนื่องเสียงเครื่องยนต์ยังคงความดุดันแบบเดียว
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบการขี่แบบสปอร์ต แต่ไม่ต้องการความซับซ้อนและกำลังเครื่องที่แรงเกินไป R3 2026 ท่อไอเสียที่กระหึ่มครั้งที่ขึ้นคร่อม
พร้อมเสียงจะทำให้คุณคิดถึงแบบสปอร์ต เสริมอารมณ์เป็นรถที่สามารถเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกเส้นทางในเรื่องว่าจะขี่เพื่อความสนุกในวันหยุด
มันเป็นการขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของราคานั้นแม้ยังไม่มีการเปิดเผยใช้เดินทางในชีวิตประจำวัน
อย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 239,000 บาท
และนี่ก็คือภาพรวมของ Yamaha R3 รุ่นปี 2026 รถสปอร์ตที่ผสมผสานความสวยงามความสนุก
ขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่จะเลือกเพิ่ม
และเทคโนโลยีได้อย่างไทยแลนด์เข้ารุ่นนี้มาเมื่อไหร่รับรองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แฟนๆชาวไทยจะไม่พลาดข้อมูลและรีวิวใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
และถ้า KTM ลงตัวถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม MotorMotive จะให้ความสนใจอย่างแน่นอน KTM Duke 390 2026 เหมาะสำหรับใครที่ต้องการมอเตอร์ไซค์แนว naked ที่แรง ขี่สนุกและมีเทคโนโลยีจัดเต็มเหมาะทั้งขับขี่ในชีวิตประจำวันและทริปสั้นๆวันหยุดจุดเด่นที่สำคัญคือการควบคุมที่ง่าย น้ำหนักเบาและออปชันที่เทียบได้กับรถใหญ่ในราคาที่จับต้องได้ จุดแข็งของ Duke 390 คือความเป็นรถที่ จบ ในตัวเองไม่ต้องแต่งมากก็เท่ได้ขับขี่สนุกในทุกสถานการณ์และให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไป เป็นเอกลักษณ์แบบ KTM ที่เน้นความเร้าใจล้ำสมัยและกล้าท้าทาย จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิว KTM Duke 390 2026 จาก MotorMotive หากคุณชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้อย่าลืมคอมเมนต์